สวัสดีค่ะ แหนแดงอายุแปดวันนะคะ ขึ้นสวยอย่างนี้เลยอะค่ะ อย่างนี้แสดงว่าจะสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องเตรียมกระบะเข้ามาเพิ่มใช่ไหมคะ แล้วก็เตรียมปุ๋ยคอกด้วยอะค่ะ คือเห็นเขาซ้อนๆกันแบบนี้แล้วก็มีความสุขนะคะ สวยงามดี ดูทุกวันเลยอะค่ะ ดูความเปลี่ยนแปลงเขาทุกวันเลย เป็นชั้นๆเลยอะค่ะ คิดว่าน่าจะได้ปุ๋ย ถ้าขยายไปเรื่อยๆอะค่ะ น่าจะได้ปุ๋ยตากแห้งได้เยอะอะค่ะ กว่าจะได้ดำนา ก็น่าจะประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็คงจะได้แหนแดงที่เป็นแหนแดงแห้งอยู่จำนวนมากอะค่ะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ จะได้ทดแทนแทนปุ๋ยเคมีลดต้นทุนของค่าใช้จ่ายการซื้อปุ๋ยลงไปได้อะค่ะ